สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่ Labuan Bajo นะคะทุกคนแต่ว่า
ไม่ใช่นึกว่าเราจะไปลง airport อะไร
<laughs> เราจะไป Labuan Bajo แต่ว่ามันไม่มี flight บินตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปลงที่จาการ์ตาก่อนนะคืนนี้เราจะพักที่จาการ์ตา
จาการ์ตาก่อน ค่ะ
เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะบินต่อไปที่
ค่ะ
Labuan Bajo นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็แค่บินไปนอนเฉยๆ
ใช่
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูต่อว่าจากที่ดอนเมืองไปจาการ์ตาเข้าเมืองยังไง แล้วก็หมายถึงผ่านศุลกากรยังไงบ้าง แล้วก็จะไป Labuan Bajo ต่อยังไงนะคะ โอเค ติดตามกันด้วยนะ
ค่ะบ๊ายบาย
part นี้ warp ก่อน
เราใช้เวลาบิน สามจุดห้า ชั่วโมงนะคะ จากกรุงเทพไปที่จาการ์ตาค่ะ แล้วก็ไปนอนที่โรงแรมสนามบิน จากนั้นเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็จะนั่งเครื่องจากจาการ์ตาไปที่ Labuan Bajo ใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากลงเครื่องนะคะ เราเดินตรงไปเลยค่ะ แล้วก็จะไปผ่านคนเข้าเมืองก็คือผ่านประตู auto gate นะคะสำหรับ Southeast Asia นะคะเราแนะนำว่าให้ทำอันเนี้ยตั้งแต่ที่เมืองไทยเลยจะได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ควรทำก็คือตรงผ่าน เอ่อ ตมนะคะ ก็คือผ่านศุลกากรนะคะ อันนี้ก็สแกนทำไปก่อนได้เลยนะคะอันนี้ซิมที่เราใช้ในทริปนี้นะคะ ถือว่าสัญญาณดีเลยเครือข่าย เอ็กซ์ แอล นะคะ กลางทะเลก็ยังมีสัญญาณอยู่ค่ะ แนะนำเลยเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะ
Good morning ค่ะ
สวัสดีค่ะ
warp มาตอนนี้อยู่ที่
อยู่ที่ airport จาการ์ตา airport ค่ะ
จาการ์ตานะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่
จะไป
Labuan Bajo
โจกัน
ใช่ ตอนนี้มาเข้าคิวยาวมากนะคะ ก็เออเราไปสายการบินบาติกแอร์มาขึ้นที่ Terminal สองนะคะ ก็ใครจะมา route นี้ก็เผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าเขาเปิดช่องให้เช็คอินน้อยอ่ะ เออ คนเยอะมากเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
ฉะนั้นโอเค เดี๋ยวต่อคิวก่อนละกัน
ใครที่นั่งสายการบินบาทิกแอร์นะคะ เราแนะนำให้โหลดแอป Book Cabin เอาไว้ก่อน แล้วก็เช็คอิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะบินนะคะ แล้วเราก็จะค่อยได้เลือกที่นั่งตอนนั้นนะคะ ก็อย่าลืมเลือกกันนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะได้เห็นวิวมุมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมของเกาะ อันนี้ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะ landing ค่ะ ก็จะได้เห็นวิวสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ Labuan Bajo เวลาจะเร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ถึงลาบวนบาโจแล
ตอนนี้อยู่ที่ Labuan Bajo แล้้
ว
ว เย้ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินโคโมโดนะคะ Labuan Bajo ค่ะ เพิ่ง land สดๆร้อนๆเดี๋ยวกำลังจะไปรับกระเป๋านะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปเที่ยวกัน เย้
มาถึงโรงแรมที่เราพักกันในรอบนี้นะคะ เราพักกันที่โรงแรม Local Collection Hotel Labuan Bajo ค่ะ ก็จะเป็นโรงแรมบูติกนะคะ เล็กๆ อันนี้ก็เป็นส่วน front นะคะ ก็อันนี้เราฝากกระเป๋าไว้ก่อน ขึ้นลิฟต์มานะคะ ก็จะเจอเป็นลักษณะอาคารสีขาวนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำสีฟ้า สระเนี่ยจะมีสองที่นะคะ คือด้านในโซนนี้นะคะ แล้วก็โซนด้านนอกนะคะ ก็การตกแต่งเนี่ยเขาจะทำเหมือนเป็นที่ซานโตรินีเลยค่ะ ก็คือสีขาวตัดกับสีฟ้าสวยงามมาก กองทัพเดินทางด้วยท้องนะคะ แล้วก็มาหาอะไรกินกันก่อนนะคะ
มาที่ร้านอาหารชื่อว่าทามันลวดนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่อยู่บนเขาค่ะ ก็ตอนนี้กำลังรอข้าวอยู่เนาะเขาน่าจะกำลังทำละหมาดอยู่ เดี๋ยวข้าวมาเมื่อไหร่จะถ่ายให้ดูนะคะ
ทามานลวดเป็นอีกหนึ่งร้านดังนะคะ ที่วิวดีแล้วก็ตั้งอยู่บนเขา จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่ตอนช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จะได้บรรยากาศที่สวยงามมากเลยค่ะ แต่ก็เรามาตอนบ่ายนะคะ ก็ก็สวยไปอีกแบบเนาะ สวยแบบร้อนๆนะคะ คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำประมงแล้วก็ท่องเที่ยวเป็นหลักค่ะ มาแล้วเมนูแรกของเราใน Labuan Bajo นะคะ เราขอแนะนำเมนูสเต๊ปปลาค่ะ อันนี้อร่อยต้องสั่งนะคะ จากร้านทามาลวนนะคะ เราเดินเลียบลงเขามาไม่ไกลก็จะเจอตัวเมืองค่ะ ก็จะมากินไอติมกันหน่อยนะคะ
กี้เข้าไปชิมไอติมนะคะภายข้างในมันค่อนข้างเล็กเนาะ ชื่อร้านว่าเมสัน เบลมอนนะคะ เป็นร้านไอศครีม ก็ใครแบบว่าหิวเนาะอยากกินของหวานก็ร้านนี้พอใช้ได้นะคะ ลองมาทานดูเนาะ ก็ ร้านมันเล็กนิดนึงอะแต่ว่ามีแต่ฝรั่งมาทั้งนั้นเลยอะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะอันนี้กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะดูเดินดูสักหน่อยว่าในเมืองแบบตรงใจกลางเมืองมันมีอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวตามเรามากัน
Labuan Bajo เนี่ยมีถนนใจกลางเมืองอยู่แค่ถนนเส้นเดียวค่ะ ถ้าให้เทียบความเจริญที่นี่ก็น่าจะคล้ายๆเกาะเต่าบ้านเรานะคะ ก็ที่นี่จะมีศูนย์ดำน้ำอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็สองข้างทางเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อพวกร้านที่ออกทริปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้จองทริปมาจากเมืองไทยเนี่ย ก็สามารถที่จะมาจองทริปจากที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ในใจกลางเมืองเนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหารร้านไอติมนะคะ ตะกี้ เอ่อ ก็มีร้านไอติมด้วยเนาะ Starbucks อะไรก็มีนะคะ ธนาคารก็มีค่ะ ข้างบนก็จะมีขายพวกอุปกรณ์การกีฬานะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นเกาะนะคะ เป็นแบบจุดว่ายน้ำก็ตามนะ แต่ว่าชุดว่ายน้ำที่นี่หายากมากๆ แนะนำว่าต้องเตรียมมาก่อนนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาที่หน้าโรงแรมมิรูอานะคะ มิรูราไม่แน่ใจเรียกยังไงนะคะ ตรงแถวนี้เนี่ยช่วงเย็นก็บรรยากาศดีเหมือนกันค่ะ ริมทะเลเลยนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ตกก็น่าจะสวยมาก แต่ว่าด้วยความที่เรามีโปรแกรมอื่นแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้อยู่ที่นี่ตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นเราตัดสินใจมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่โรงแรมอายานารีสอร์ท Labuan Bajo นะคะ ก็จิบอะไรเย็นๆ แล้วก็มองวิวเพลินๆค่ะ ตำแหน่งตรงนี้จริงๆแล้วจะตรงกับจุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่ชื่อว่า Sylvia Hill นะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบวิวแบบนี้ที่โรงแรมก็มาโรงแรมได้ หรือว่าจะไปบนเขาก็ได้เหมือนกันค่ะ เราวาร์ปกลับมาที่โรงแรม Local Collection Hotel ค่ะ แล้วก็มาจิบ Welcome Drink กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ชมวิวยามค่ำคืนจากบนดาดฟ้าโรงแรมค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งหน้าห้องของเรานี่เอง เราพักกันที่วิลล่าคังค่านะคะ ห้องเบอร์ สองศูนย์หก ค่ะ อันนี้เป็นสระหน้าห้องของเรานะคะ แล้วก็ด้านหน้าห้องก็จะมี เอ่อ เก้าอี้ให้นั่งนะคะ เข้าไปด้านในก็จะเจอเปิดมาเจอตัวเตียง king size นะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ต้อนรับนะคะ มีเซฟให้เรา แล้วก็มีขนมอะไรนิดหน่อย มีน้ำเปล่าให้นะคะ แล้วก็มีทีวีด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดดูเลยไม่รู้เป็นไงนะคะ ก็ตรงบริเวณ เอ่อ ของก็จะมีลำโพงนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ลองเหมือนกัน ว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็มีผลไม้ เวลคัม อย่างที่บอกนะคะ เตียงที่นี่นุ่มมากค่ะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลย หรือว่าเราเดินทริปจนเหนื่อยก็ไม่รู้นะ ก็คือหลับก็คือถึงหมอนนอนเลยนะคะ ส่วนในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น shower นะคะ แล้วก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำให้สองตัวนะคะ จริงๆอันนี้เสียดายเนาะไม่มีอ่าง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ชดเชยด้วยสิ่งนี้นะคะ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นพูลธรรมดาเนาะ มันเป็นสระว่ายน้ำในถ้ำนะคะ เขาก็ออกแบบมาให้เหมือนกับที่ซานโตรินีเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงคืนนี้เราไปนอนก่อน เพราะพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เช้าวันใหม่สดใสตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะออกไป one day trip ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีคนรถมารับเราตอนหกโมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือกันต่อค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็กำลังจะขึ้นเรือไปท่องเที่ยว one day trip ที่อุทยานแห่งชาติโคโมโดค่ะ ก็ตอนนี้เรารอเรือกันอยู่นะคะ ก็คือเราจะเหมา ไม่ใช่เหมาสิ ก็คือจะไปจอยสปีดโบ๊ทนะคะเอ่อกับเพื่อนร่วมเดินทางกับเราอีกประมาณ สิบกว่าคนนะคะ
จากจุดขึ้นเรือนะคะ นั่งจากตรงนี้ไปจุดหมายปลายทางแรกคือเกาะพาด้าค่ะ นั่งไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็สองข้างทางนี้สวยงามมากเลย อ่า ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เขาก็จะจอดให้เราลงไปเที่ยวกันค่ะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกเลยค่ะ เป็นไงคะ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากเลย
ยังไหวไหมคะ
อะไรนะคะ
ยังไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
โอเคค่ะ สู้ต่อนะคะ
สู้ค่ะ
ตามมาค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ หนึ่งในไฮไลท์ของ Labuan Bajo อุทยานแห่งชาติโคโมโดแห่งนี้นั่นก็คือยอดเขาบนเกาะพาดาไอแลนด์นั่นเองค่ะ หลังจากลงเขามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปที่จุดจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติโคโมโดเหมือนกัน นั่นก็คือ Pink Beach นั่นเองค่ะ เป็นหาดทรายสีชมพูที่มีชื่อเสียงของอินโดนีเซียนะคะ โดยที่ Pink Beach เนี่ยก็คือเกิดจากเศษซากของปะการังสีแดงนะคะ แล้วก็รวมกันกับทรายก็เลยเห็นเป็นลักษณะเป็นสีชมพูนะคะ โอ้โห ตัดกับน้ำสีฟ้านี่ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นไงนะคะ จากนั้นเราก็นั่งเรือชมบรรยากาศไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ จากตรงนี้เราก็จะไปหาเจ้ามังกรโคโมโดค่ะ ซึ่งการหาเจ้ามังกรโคโมโดเนี่ยทัวร์ปกติเนี่ยเขาก็จะพาไปที่เกาะลินคานะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยคือไกด์เขาเป็นคนที่เกิดและโตอยู่บนเกาะที่เป็นหมู่บ้านโคโมโดเลย เขาก็เลยพาเรามาดูแหล่งเลยนะคะ ที่บ้านเขานั่นเอง ซึ่งก็ไม่ผิดหวังค่ะ เราได้เจอเจ้ามังกรโคโมโด
เยอะมากนะคะ เราเจอไป สิบสาม ตัว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเจ้ามังกรก็จะอยู่เฉยๆนี่แหละค่ะ หรือว่าเดินหาของกิน เขาจะไม่ค่อยมายุ่งกับเรา ยกเว้นว่าเราไปยุ่งกับเขานะคะ โดยไกด์บอกว่าตัวผู้เนี่ยจะตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็ได้ไปเห็นศึกชิงแชมป์โลกนะคะ ก็เจ้าตัวผู้นะคะกำลังต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวเมียค่ะ เสร็จจากดูน้องโคโมโดนะคะ เราก็นั่งเรือต่อไปอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ไปที่อีกจุดหนึ่งที่เป็นเหมือนลักษณะสันทรายสีขาวนะคะ อยู่กลางทะเลเลย ที่นี่เรียกว่าทาคามาคาซานะคะ ซึ่งเป็นจุดที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของอินโดนีเซียนะคะ ก็ถ่ายรูปออกมานี่โหน้ำใสสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูมันตากันนะคะ
ถัดมากับอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับการดำน้ำดูเจ้ามันต้านะคะ ที่นี่ก็คือเรียกว่าจุดมันต้าพอยต์ค่ะ เราสามารถที่จะดำน้ำลงไปได้ไม่ไกลก็สามารถที่ได้เจอเจ้ามันต้าได้นะคะ เราโชคดีมากเลยได้เจอมันต้าเป็นแก๊งเลยนะคะ ก็จริงๆไม่ได้ต้องใช้ทักษะการดำน้ำขั้นสูงอะไรขนาดนั้น แค่พอว่ายน้ำเป็นก็สามารถจะได้เห็นน้องๆได้แล้วนะคะ ก็โชคดีมากเลยที่เราได้เจอน้องบางคนก็ มาอาจจะไม่ได้เจอบางคนก็ได้เจอนะคะ ยังไงก็ถ้าเห็นน้องแล้วก็อย่าไปใกล้น้องจนเกินไปนะคะ พยายามอย่าไปรบกวนสัตว์น้ำนะคะ มาที่จุดดำน้ำดูปะการังอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เกาะเซียบ้าค่ะ จริงๆแล้วถ้าตามตารางเดิมเราต้องไปเกาะคานาวานนะคะ แต่ว่าตอนช่วงที่เราไปเนี่ยเขาปิดเกาะนะคะ ก็เลยต้องมาที่นี่แทน ซึ่งที่นี่ก็สวยมากเหมือนกันนะคะ ปะการังสวยสมบูรณ์นะคะ มีปลาเยอะเลยนะคะ อันนี้เราแค่ snorkel นะคะ เราไม่ได้เอ่อดำน้ำนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีปลาสวยงาม มีปะการังสวยงามแล้วนะคะ เรามีโอกาสที่จะเจอเต่าได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวดู footage ถัดไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวโชว์น้องเต่าให้ดูนะคะ อ่า น้องเต่ามาแล้วนะคะ อ่า นะคะ อ่ะ mission ก็ complete นะคะ ทริปนี้ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ day trip ของอุทยานแห่งชาติโคโมโดนะคะ เรียกว่าสวยตลอดทั้งตลอดการเดินทางสองฝั่งเลยนะคะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็คือประทับใจทุกจุดเลยนะคะ แนะนำจริงๆค่ะ ใครเป็นสายธรรมชาติแล้วอยากเห็น landscape แนวใหม่เนี่ย แนะนำว่าต้องมาที่นี่จริงๆนะคะ
วาร์ปกลับมาที่โรงแรมอีกรอบนึงค่ะ มาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็สวยงามมากเลย
โรงแรมสวย วิวสวย ส่วนยามค่ำคืนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะพูลบาร์นะคะ ก็จะมีดีเจคอยเปิดเพลงให้จนถึงห้าทุ่มนะคะ จริงๆเราต้องออกไปทานอาหารอิตาเลียนนะคะ ที่วางโปรแกรมไว้ห่างจากโรงแรมไม่ไกลสักประมาณโลกว่าๆเอง แต่ว่าเราเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็เลยขี้เกียจออกไปเนาะ เราเลยสั่ง Grab มาแทนนะคะ ก็เอ่ออาหารราคาไม่ได้แรงมากนะคะ แล้วก็จ่ายด้วย YouTrip ได้ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าค่ะ ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย วันนี้เราจะพาชมโรงแรมนะคะว่ามีจุดไหนที่สวยบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นตึกโรงแรมนะคะ signature เนาะ วิวพันล้านจากโรงแรมนะคะ ดูโรงแรมทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องของเราตอนกลางวันบ้างนะคะ ก็อันนี้เป็นประตูเปิดทางเข้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตรงพูลที่เป็นถ้ำนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีเป็น floating breakfast ให้นะคะ รวมอยู่ในค่าห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือวิวสวยมาก อันนี้ก็ได้ชิลนะคะ ถ่ายรูป คือโรงแรมนี้เป็น Instagrammable ค่ะ ถ่ายรูปสวยทุกจุดจริงๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมของห้องอาหารนะคะ วิวคือสวยมากเลยค่ะ แบบกินไปชมวิวไปนี่ฟินสุดๆสำหรับใครที่สนใจที่จะมาโรงแรมนี้นะคะ เราเอาราคามาฝากค่ะ ห้องที่เรานอนก็คือวิลล่าคังคานะคะ จบแล้วค่ะทริป Labuan Bajo เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ